โปรแกรมแข่งขันฟุตบอลสัปดาห์ที่ สอง เดือนกุมภาพันธ์ครับ วันจันทร์ที่ สิบ กุมภาพันธ์ครับ ฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษครับ ดอนคาสเตอร์ครับ เปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซตีสองสี่สิบห้าครับ ฟุตบอลลาลิกาสเปนครับ มายอร์กาเปิดบ้านเจอโอซาซูน่าเวลาตีสามครับ ลีกเดอร์ฝรั่งเศสครับกองเปิดบ้านเจอดันเคิร์กตีสองสี่สิบห้าครับ ซุปเปอร์ลีกตุรกีสองคู่ครับแทรบซอนสปอร์ครับเปิดบ้านเจออียุปสปอร์เที่ยงคืนครับ อีกคู่หนึ่งครับบอร์ดรูมครับเปิดบ้านเจอเกตเทเปเที่ยงคืนครับ วันอังคารที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ครับ เอฟ เอ คัพอังกฤษครับเอ็กเซเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์เวลาตีสามครับ ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพห้าคู่ครับวัตฟอร์ดเปิดบ้านเจอลีดยูไนเต็ดตีสองสี่สิบห้าครับปอร์ตสมัตครับเปิดบ้านเจอคาร์ดิฟซิตี้ตีสองสี่สิบห้าครับดาร์บี้เคาน์ตี้ครับเปิดบ้านเจอออกฟอร์ดยูไนเต็ดตีสองสี่สิบห้าครับโคเวนทรีซิตี้ครับเปิดบ้านเจอควีนพาร์คเรนเจอร์ตีสองสี่สิบห้าครับคู่สุดท้ายดึกสุดครับนอริชซิตี้ครับเปิดบ้านเจอเปรสตันนอร์ทเอนด์เวลาตีสามครับ วันพุธที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเอเวอร์ตันครับเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลเวลาตีสองครึ่งครับฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสี่คู่ครับคลับบรูจจากเบลเยียมครับเปิดบ้านเจออตาลันตาจากอิตาลีเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับเฟเยนูร์ดจากฮอลแลนด์ครับเปิดบ้านเจอเอซีมิลานจากอิตาลีตีสามครับเซลติกจากสกอตแลนด์ครับเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันตีสามครับโมนาโกจากฝรั่งเศสครับเปิดบ้านเจอเบนฟิก้าจากโปรตุเกสเวลาตีสามครับแล้วก็แชมเปี้ยนชิพอังกฤษหนึ่งคู่ครับเบิร์นลีย์ครับเปิดบ้านเจอเฮาซิตี้ตีสองสี่สิบห้าครับ วันพฤหัสที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ครับฟุตบอลยูโรปาลีกครับคู่แรกครับยูนิยงแซงกรุสครับเปิดบ้านเจอกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับ มิทเรนครับเปิดบ้านเจอกับเรอัลโซเซดัดเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับ เฟรนวารองซี่ครับเปิดบ้านเจอวิกตอเรียปาเซนเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับแล้วก็เฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านเจออันเดรเที่ยงคืนสี่สิบห้าครับ คู่ดึกครับ เอฟ ซี ปอร์โตเปิดบ้านเจอโรม่าตีสามครับเอเซอังมาเปิดบ้านเจอกาลาตาสรายตีสามครับ พี เอ โอ เค ครับเปิดบ้านเจอสเตอัวบูคาเรสต์ตีสามครับแล้วก็ทเวนเต้ครับเปิดบ้านเจอโบรกิมตีสามครับ วันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับไบรตันเปิดบ้านเจอเชลซีตีสามครับบุนเดสลีกาเยอรมันครับเอาบวกครับเปิดบ้านเจอแอร์เบเรซิกตีสองครึ่งครับลาลิกาสเปนครับคีโรนาเปิดบ้านเจอเกตาเฟ่ตีสามครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษหนึ่งคู่ครับควีนพาร์คเรนเจอร์เปิดบ้านเจอดาร์บี้เคาน์ตี้ตีสามครับแล้วก็เซกุนดาสเปนครับมิรอนเดสครับเปิดบ้านเจอราซิ่งเฟโรตีสองครึ่งครับ วันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเจออาร์เซนอลหนึ่งทุ่มครึ่งครับเวสต์แฮมครับเปิดบ้านเจอเบรนท์ฟอร์ดสี่ทุ่มครับเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอบอร์นมัธสี่ทุ่มครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิลสี่ทุ่มครับแล้วก็ฟูลแลมครับเปิดบ้านเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์สี่ทุ่มครับแอสตันวิลล่าครับเปิดบ้านเจออิปสวิชทาวน์สี่ทุ่มครับคู่ดึกสุดครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันเที่ยงคืนครึ่งครับ วันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองคู่ครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอวูฟแฮมป์ตันสามทุ่มครับแล้วก็บิ๊กแมตช์ครับสเปอร์ครับเปิดบ้านเจอแมนยูห้าทุ่มครึ่งครับบุนเดสลีกาเยอรมันหนึ่งคู่ครับแฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านเจอโฮลสไตน์คิลห้าทุ่มครึ่งครับลาลิกาสเปนครับเรอัลเบติสครับเปิดบ้านเจอเรอัลโซเซดาดตีสามครับกันโชเซเรียอาอิตาลีสองคู่ครับปาม่าเปิดบ้านเจอโรม่าเที่ยงคืนครับแล้วก็ยูเวนตุสครับบิ๊กแมตช์เปิดบ้านเจออินเตอร์มิลานตีสองสี่สิบห้าครับ สำหรับโปรแกรมสัปดาห์นี้มีคู่น่าสนใจหลายคู่ครับมีบิ๊กแมตช์หลายคู่ด้วยครับฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับทุกคู่จะวิเคราะห์กันในรายจอนครับ เจ พี ตองแปด เจ พี แปดแปดแปด สวัสดีครับ